ผมจะพาคุณบินไปเองนะผมพอจะขับเครื่องบินได้ก็ไปหลบตรงมุมครับซึ่งที่เนี่ยทหารเวรยามน้อยมากครับจังหวะนี้เฮนรี่ก็เข้าไปตุ้ยทหารด้านหลังครับจนสลบแล้วก็ลากทหารเข้ามาข้างในครับก่อนที่เฮนรี่จะพาไบร์ทไปที่เครื่องบินครับแล้วก็บอกไบร์ทครับว่าพอให้สัญญาณเนี่ยคุณจับไอ้นี่แล้วก็หมุนไปทางขวานะผมจะสตาร์ทเครื่องเฮนรี่ก็ขึ้นไปบนเครื่องบินเอาเลยไบร์ทก็หมุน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 เฮนรี่ก็สตาร์ทเครื่องบินจนติดครับ เฮนรี่ก็พาไบร์ทขึ้นไปบนเครื่องบินแล้วก็เอาเครื่องบินไปเลยครับเชดก็มีพวกเยอรมันอยู่บนหอคอยบังคับการเห็นด้วยนะมีโทรแจ้งรายงานด้วยนะครับว่าขโมยโดนขโมยโดนขโมยเครื่องบินเฮนรี่ก็บอกกับไบร์ทนะครับว่าเราจะไปสวิตเซอร์แลนด์กันตัดมาที่ฮิวครับที่ขับมอเตอร์ไซค์มาได้สักพักหวังจะไปสวิตเนี่ยก็ไม่ได้ไปครับด่านเยอะจัดพี่แกก็พาทัวร์ต่อครับโอ้โหทหารเยอรมันเนี่ยก็ขับตามฮิวนะฮะฮิวก็ขับขึ้นเนินไปมายังกันเล่นไล่จับกันนะฮะเอาไงฮิวฮิวเอาไงดีเนี่ยก็ขับต่อไปน้ำมันก็ไม่หมดฮิวก็บอกก็ไม่หยุดแล้ววะบืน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 จนไปเจอกับแนวกั้นรั้วลวดหนามที่หนึ่งแล้วก็เจอทหารเนี่ยโอ้โหมากันเยอะสัตว์เนี่ยมีโดดเนินเท่ๆยังกับคาเมนไรเดอร์ก่อนทีนึงด้วยนะแล้วพี่แกก็โดนล้อมหน้าล้อมหลังครับไปไหนไม่ได้สุดท้ายฮิวครับโดนปืนยิงที่ล้อรถครับรถคว่ำไปติดกับรั้วลวดหนามครับฮิวหนีไม่รอดแล้วครับโดนจับเวรจริงๆฮิวของเราพระเอกโดนจับไม่พอนะฮะลวดทิ่มเป็นแผลเต็มข้อไม้ข้อมือหน้าก็ยกมือยอมยอมยอมกูยอม <laughs> ก็จะยอมตัดมาที่เฮนรี่กับไบร์ทครับเฮนรี่ก็บอกว่านั่นเทือกเขาเอลอีกแค่20นาทีเราก็จะถึงที่หมายกันแล้วก็บินไปครับเรื่องเหมือนจะง่ายนะฮะแต่จู่ๆความซวยก็เข้าแทรกเครื่องบินที่เขาขับเนี่ยดันน้ำมันหมดครับทำให้เฮนรี่ต้องนำเครื่องลงฉุกเฉินแบบไม่มีทางเลือกครับก็ลงจอดแล้วก็ไปชนกับต้นไม้ที่หนึ่งเข้าไฟนี่ลุกท่วมต้นไม้เลยครับเฮนรี่ก็เอาไบร์ทลงมาจากเครื่องแต่แล้วไม่นานพวกทหารก็มากันถึงที่เลยครับไปยังไม่ถึงไหนเลยแถมแม่งส่องไรเฟิลมายังไบร์ทที่ยืนจังก้าอยู่ปังเฮนรี่เนี่ยรีบวิ่งไปหาไบร์ทครับอย่ายิงอย่ายิงยิงทำไมเนี่ยปรากฏว่าไบร์ทไม่รอดครับแต่ก็มีพูดขอบคุณมากนะที่พาผมมาพาผมหนีมาได้ไกลขนาดนี้แล้วเฮนรี่ก็โดนทหารจับตัวไปครับตัดกันมาที่เชดวิกกันบ้างครับหลังจากนั่งขบวนรถไฟสินค้ามาพี่แกก็ไปนั่งกินที่คาเฟ่ที่หนึ่งครับไปนั่งจิบกาแฟชิวๆอ่านหนังสือพิมพ์ชิวๆเหมือนหนีออกมาได้นะฮะก็มีพวกทหารเยอรมันมานั่งกินที่ร้านนี้ครับมากันเป็นกลุ่มเลยลูกเจ้าของร้านเนี่ยก็พูดแบบรับอะไรดีครับเป็นภาษาฝรั่งเศสนะฮะปรากฏว่าก่อนไปเสิร์ฟเนี่ยลูกเจ้าของร้านก็ไปรับโทรศัพท์ ที่นี่ร้านคาเฟ่ซูเซ็ตครับพอรับเสร็จเขาก็ไปเสิร์ฟเหล้าให้พวกเยอรมันครับทีนี้เสิร์ฟเสร็จไอ้ผู้ชายคนเนี้ยลูกเจ้าของร้านเนี่ยก็บอกว่าคุณครับมีคนโทรมาหาคุณเนี่ยไปบอกเชดวิกเว้ยเชดวิกก็งงเป็นไปได้ไงอ่ะเชดวิกก็ต้องไปรับโทรศัพท์ตามที่ชายคนนี้บอกฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลก็ไม่มีใครอยู่ในสายครับอยู่ๆพอลูกคู่นี้เนี่ยก็หมอบลงใต้เคาน์เตอร์ครับเชดวิกเนี่ยเลยไปหมอบตามครับแล้วก็มีรถคันหนึ่งครับมาจอดหน้าร้านปรากฏว่ามีคนมากราดยิงใส่พวกเยอรมันตายห่ากันหมดเลยครับหลังจากนั้นพ่อลูกก็มาชนเหล้ากันครับเป้งเชดวิกเลยรู้นะครับว่า ฮะพวกคุณเป็นพวกต่อต้านกันเหรอลูกเจ้าของร้านก็ถามคุณเป็นคนอังกฤษเหรอแชดวิกก็ตอบเปล่าผมเป็นคนออสเตรเลียแต่เพิ่งจะแหกค่ายของพวกเยอรมันออกมานี่แหละตอนนี้กำลังจะหาทางข้ามไปสเปนอยู่คุณพอจะช่วยผมได้ไหมลูกก็คิดนะฮะก่อนจะตอบว่าผมพอจะรู้จักคนที่ช่วยคุณได้นะก็เอาเชดวิกไปซ่อนก่อนครับตำรวจมาตัดมาที่แม็กกับบาเรตบ้างครับคู่นี้ก็มาได้ไกลเลยครับกำลังจะออกเยอรมันอยู่แล้วครับกำลังจะขึ้นรถบัสแต่ก็มีคนมาตรวจเอกสารตามเคยครับก็ดูเหมือนจะปกติครับก็พูดภาษาเยอรมันใส่กันบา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 ก็ตอบปกติกำลังจะขึ้นรถอยู่แล้วครับทีนี้ไอ้คนตรวจเนี่ยก็บอกว่า good luck แม็กหันมา thank you ชิบหายลืมตัวนี่เป็นวิธีถามของพวกนาซีเลยนะครับว่าถ้าใครเผลอตอบขอบคุณชัดแบบภาษาอังกฤษเนี่ยนั่นแหละหมายความว่าแม่งเป็นไส้ศึกแล้วก็เลยเกิดการต่อสู้กันครับบาเรตกับแม็กก็เลยวิ่งหนีเลยครับชิบหายแล้วทีนี้ก็มีเสียงนกหวีดปี๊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 ดทหารวิ่งตามกันไปเต็มนะฮะทั้งคู่ก็วิ่งหนีเข้าเมืองไปแต่แล้วครับก็ไม่รู้จะหนีไปไหนประตูทุกตึกเนี่ยล็อกหมดเลยวิ่งหนีกันไปจนแม็กเนี่ยวิ่งไปชนคนขับจักรยานล้มครับแม็กกับบาเลตเลยวิ่งแยกกันซึ่งแม็กเนี่ยไม่รอดครับโดนล้อมจับเรียบร้อยส่วนบาเลตอะรอดไหมพี่แกขึ้นหนีไปบนหลังคาครับหวังจะหนีขึ้นไปบนถนนข้างบนเว้ยแต่วิ่งไปได้ไม่นานครับไปแบบตรงหัวมุมทางเดินเนี่ยพี่แกกางหนังสือพิมพ์ทำเป็นเหมือนคนทั่วไปอะไรเงี้ยก็เจอทหารเรียกบาเลตอ้าวเรียบร้อยยกมือขึ้นซะโดนจับเหมือนกันครับไปไม่รอดครับบาเรตหัวหน้าแผนของเราเล่ามานานนะฮะสุดท้ายแล้วหนังจบยังไงครับบาเรตกับแม็กก็โดนจับมารวมกับนักโทษคนอื่นที่โดนจับได้ครับก็มาเจอกันที่เดียวเหมือนกันนั่นแหละแล้วก็โดนพาตัวไปจะกลับไปที่ค่ายเดิมนะฮะก็พูดประมาณว่าเราทำได้ดีที่สุดแล้วล่ะถึงเราจะไม่รอดแต่ก็ป่วนพวกเยอรมันได้ไม่น้อยแถมคนของเราก็รอดกันเยอะอยู่นะในที่อย่างนี้ก็นั่งรถไปเหมือนจะได้กลับไปที่ค่ายครับแต่แล้วครับพวกทหารก็จอดรถข้างทางครับก็เปิดรถบรรทุกให้พวกบาเรตเนี่ยออกไปเดิน relax กันก่อนอีกไกลกว่าจะถึงค่ายพวกบาเลตก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับก็เดินลงมายืดเส้นยืดสายกันแต่พวกบาเลตเนี่ยโดนกราดยิงตายกันหมดเลยครับ fuck ทหารเอาปืนกลมาตั้งและยิงใส่หมดเลยตายหมดรถเลยพวกนี้เป็นพวกเกตาโปนะฮะพวกทหารโหดครับก็เคยบอกไปแล้วนะฮะว่าถ้าหนีอีกจะต้องโดนยิงอะไรอย่างเงี้ยก็โดนยิงตามที่พูดไว้จริงๆครับเศร้าครับตายหมดเลยหลังจากนั้นก็ตัดมาที่ค่ายสตาร์ลักกรุ๊ป3ครับลูเกอร์เรียกแรมซี่เข้าไปคุยแล้วก็แจ้งว่าคนของแรมซี่ที่หนีไปเนี่ยโดนยิงขณะหลบหนีตายไป50คนครับแรมซี่ก็ตกใจฮะ50คนเลยเหรอแล้วมีคนรอดไหมลูเกอร์ก็ยื่นรายชื่อผู้เสียชีวิตให้แรมซี่ครับแต่ยังบอกต่อไปว่าต่อไปเนี่ยพวกนายอยู่ยากแน่ๆเพราะฉันเนี่ยโดนสั่งย้ายแล้วบอกให้อยู่กันดีๆไม่เชื่อต่อมาแรมซี่ก็มายืนบอกรายชื่อคนที่ตายกับนักโทษในค่ายเนี่ยฟังนะครับก็เศร้ากันทั้งคุกเลยนะฮะแต่เรื่องดีๆก็มีนะก็มีคนหนีได้เหมือนกันนะฮะแดนนี่กับวิลลี่ครับพายเรือจนไปถึงเรือขนส่งใหญ่ครับก็แอบขึ้นเรือหนีออกจากนอกเยอรมันไปได้ครับอย่างน้อยก็มีรอดนะส่วนเชดวิกก็ได้นะก็รอดได้เหมือนกันนะได้รับการช่วยเหลือจากพ่อลูกร้านคาเฟ่ก็มีพรานครับมารับช่วงต่อพาเดินไปส่งชายแดนสเปนครับเหมือนเป็นไกด์อะไรอย่างเงี้ยโชคดีจัดๆส่วนเฮนรี่กับคนอื่นๆเนี่ยบางส่วนก็โชคดีนะที่โดนจับได้แต่ไม่โดนเก็บนะฮะไม่โดนฆ่า ถูกส่งกลับมาที่คุกเดิมครับโชคดีไปนะฮะมันจะมีทหารเยอรมันหลายพวกนะมีทั้งพวกเกสตาโปพวก SS อะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างเลยอะที่เรียกกันอะซึ่งฮิวเนี่ยก็ไม่โดนฆ่าเหมือนกันครับโดนจับกลับมาที่ค่ายเหมือนกันครับคิดว่าตายนะพระเอกของเราก็มายืนเผชิญหน้ากับผู้บังคับบัญชาการค่ายคนใหม่ครับมองหน้ากันแล้วฮิวก็เดินผ่านทุกคนในคุกครับก่อนที่เพื่อนเนี่ยจะโยนถุงมือให้นะฮะเฮ้ยเอาไปฮิวสรุปฮิวเนี่ยโดนเขาหมั่นไส้มากกว่าคนอื่นๆครับโดนจับไปขังเดี่ยวอีกแล้วครับ <laughs> ชีวิตแกโอ้ยในค่ายนี้โดนแต่ขังเดี่ยวนะครับแล้วก็เข้าไปห้องเดิมครับพี่แกก็ไปโยนลูกเบสบอลใส่กำแพงกุกกักกุกกักกุกกักแล้วหนังก็จบไปครับโอ้โห ยาวชิบหายแบบนี้ต้องมีภาคต่อแล้วครับฮิวเนี่ยไม่น่าจะเข็ดนะน่าจะหาเรื่องแหกคุกกันอีกอะดูเหมือนว่าหนังเนี่ยจะไม่ได้เป็นการแหกคุกที่สมบูรณ์แล้วก็ยิ่งใหญ่เท่ากับชื่อเรื่องนะแต่การทำวีรกรรมของพวกเขาเนี่ยสุดยอดแล้วนะความกล้าความพยายามเนี่ยโอ้โหแล้วหนีกันตั้ง250คนแม้ว่าจะหนีกันไปได้ไม่ครบแล้วก็โดนจับตายบ้างอะไรบ้างหนีได้ไม่กี่คนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ถือว่าเป็นการปั่นหัวพวกเยอรมันได้สำเร็จก็ถือว่าเป็นการแหกคุกที่ยิ่งใหญ่แล้วกันนะแค่ความคิดที่จะแหกคุกจากเยอรมันนาซีนี่ก็ไม่ธรรมดานะฮะก็จบไปแล้วนะสำหรับหนังแหกคุกเรื่องนี้นะถ้าใครชอบเนี่ยพิมพ์คอมเมนต์ลงมาในคอมเมนต์หน่อยครับอะไรก็ได้ครับสักคอมเมนต์นะฮะหรือถ้าอยากจะสนับสนุน donate กันเนี่ยก็กดขอบคุณได้นะฮะเดี๋ยวนี้มีปุ่มขอบคุณแล้วนะฮะ donate เข้ามากันได้เยอะๆนะครับก็ถ้าอยากฟังคลิปเล่าหนัง spoil เรื่องอื่นๆก็ไปฟังกันต่อได้ตาม list รายชื่อหนังเรื่องอื่นนี้เลยครับแหกคุกทั้งนั้นเลยเอามาจัดไป